นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอโอกาสพระมหาเถระผู้เป็นประธาน พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกที่เคารพทุกรูป ขอความเจริญในธรรม ความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่คณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน พวกเราเอามือลงนั่งตามสบายนะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบ ธันวาคม ซึ่งก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง ซึ่งก็คือวันรัฐธรรมนูญ พวกเราทั้งหลายก็ใช้โอกาสในวันหยุดนี้นะเพื่อได้มา อยู่วัด ได้มาปฏิบัติธรรมกัน เพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยคือผู้ที่ประเสริฐ เกิดมาเพื่อพระนิพพาน จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน ทุกคนอย่าทำตามใจตัวเองตามอารมณ์ตัวเองตามความรู้สึกของตนเอง ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าการทำอย่างนั้น คือการเวียนว่ายตายเกิด ทุกคนต้องมาปฏิบัติเพราะเราคือผู้ที่ประเสริฐ มีโอกาสมีวาสนา มีเวลา ที่เราไม่ทำตามใจตัวเองตามอารมณ์ตัวเองตามความรู้สึกของตัวเองเนี่ย จึงจะเกิดมีศีลมีสมาธิมีปัญญาได้ จะสามารถหยุดสังสารวัฏ คือการเวียนว่ายตายเกิด จะได้ลาก่อนวัฏสงสาร ปัจจุบันก็คือการปฏิบัตินะพระพุทธเจ้าให้เราตั้งใจ ให้มีเจตนาเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ต้องสนใจกับความหนาวความร้อน ความเหนื่อยยากลำบากนะ ถ้ากลัวความหนาวความร้อนยากลำบากนี้ มันเป็นอาการของความเห็นแก่ตัวนะ ความเห็นแก่ตัวก็คือความยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่มีความหนาวความร้อนความยากลำบาก ไม่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย พวกเราก็จะไม่ได้ปัญญาพวกเราก็จะได้ไม่รู้ทุกข์นะ ก็จะหลงไปตามโลกนะ สิ่งเหล่านี้ที่มันเข้ามา ก็เพื่อให้เราได้ฝึกฝนตนเอง ปฏิบัติทางใจให้รู้แจ้ง ให้รู้จริงนะ ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อรู้แล้วก็ต้องเสียสละนะ อย่าไปตามความยึดมั่นถือมั่นทางผัสสะ ทางอารมณ์นะ จิตใจเราต้องเป็นปัจจุบันธรรม อย่าให้มีความหลงความปรุงแต่ง ต้องหยุดการปรุงแต่งในปัจจุบันด้วยการเสียสละ คนเราเกิดมาเพื่อปฏิบัติธรรม มิได้มาตามจิต ตามใจตัวเอง เรื่องความเห็นถูกต้องความเข้าใจถูกต้อง พร้อมทั้งปฏิปทา คือการปฏิบัติในปัจจุบันเนี่ย เราต้องยกไว้ เราต้องทำให้เกิดขึ้น ทุกคนต้องมีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้เหมือนเด็กน้อยนะที่ขยันเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็หยุด ปฏิปทาของเราต้องทำให้เหมือนกับพระพุทธเจ้า เหมือนกับพระอรหันต์ เหมือนกับ ครูบาอาจารย์ วัดเราเนี่ยให้เอาตัวอย่าง อย่างเช่นหลวงปู่คำพา ท่านปฏิบัติสม่ำเสมอทุกลมหายใจ อย่างเช่นหลวงพ่อยงยุทธ ท่านก็เป็นผู้ปฏิบัติ สม่ำเสมอทำเสมอต้นเสมอปลายเป็นการปฏิบัติแบบผู้ใหญ่นะ พระพุทธเจ้าให้เรามีปฏิปทาสม่ำเสมอ ตั้งมั่นในเจตนาเพราะว่าชีวิตเรานะ ต้องมีปฏิปทาต้องมีมรรคต้องมีผล มรรคก็คือ หนทางแล้วก็เราก็เพียรทำสม่ำเสมอ ในหนทางนั้นๆ ผลก็คือพระนิพพาน ถ้าหากเราทำตามใจตัวเองตามอารมณ์ตัวเองตามความรู้สึกตัวเองเนี่ยมันคือบาป ตั้งอยู่ในความประมาท มีสักกายทิฏฐิ มีความยึดมั่นถือมั่นมีความเห็นแก่ตัวมาก เพราะว่าเอาตัวตนเป็นใหญ่เอาอัตตาเป็นใหญ่ ลูบคลำในศีลไม่เอาจริงเอาจัง ทุกคนต้องรีบทำนะ ล้มแล้วก็รีบลุกขึ้น รีบเดินรีบวิ่งทำต่อไป ความสุขของเรา อยู่ที่การปฏิบัติธรรม เราจะได้มองพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าได้อย่าง ภาคภูมิใจ มองหน้าพ่อแม่ มองหน้าครูบาอาจารย์มองหน้าเพื่อนสหธรรมิก ได้อย่างไม่เก้อเขิน ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือว่าเป็นคฤหัสถ์นะก็ต้อง เริ่มทำมาจากจิตใจเหมือนเหมือนกัน เอากายนี้เอาใจนี้มาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เกิดมรรคผลนิพพาน เราเกิดมาเพื่อฉลาด เรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจก็เพื่อฉลาด เพื่อมรรคผลนิพพาน ต้องมีความสุขในการเสียสละ มีความสุขในการปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้า ให้เราอดทนต่อเวทนาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา คือความรู้สึกที่ว่าเป็นสุขกายทุกขเวทนาความรู้สึกที่ว่าเป็นทุกข์กาย โสมนัสเวทนาความรู้สึกดีใจ โทมนัสเวทนาความรู้สึกเสียใจ อุเบกขาเวทนา ความรู้สึกเฉยๆความวางเฉย เวทนาทั้งหลายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านดีหรือด้านไม่ดี เราก็ต้องอดทน ไม่ว่าจะเป็นความหนาวความร้อนใจเราก็ต้องเข้มแข็ง เราต้องมาเสียสละนะอย่าให้มิจฉาทิฏฐิมาครองใจ คนเก่ามักจะไปทางเก่าๆทางเดิมๆ เหมือนเด็กวิ่งตามผู้ใหญ่นะ เราต้องไม่ย่อหย่อน มีความเพียรในการทำข้อวัดในการทำกิจวัตรอย่างสม่ำเสมอ เพื่อละอัตตาตัวตนเพื่อขัดเกลาจิตเพื่อขัดเกลาใจ ที่ว่าเหมือนเด็กน้อยนะ บางรูป ในพรรษา มาทำวัดก่อนเพื่อนได้ทุกวันนะแต่พอออกพรรษาก็มาบ้างไม่มาบ้าง ต้องทำต้องปฏิบัติให้เป็นแบบผู้ใหญ่ อย่างเช่นหลวงปู่คำพาและหลวงพ่อยงยุทธ ทุกคนต้องปฏิบัติให้เข้มแข็ง เพราะสิ่งแวดล้อมเราส่วนใหญ่นั้น มีแต่ปุถุชนมีแต่สามัญชน เราจึงต้องจับหลักให้ดี ต้องมีกัลยาณมิตรนะถ้าเรามีหลักไม่ดีก็จะพร้อมที่จะโน้มเอียงไปได้ทุกเมื่อนะ มีอะไรที่มันมาชักนำใจเรา ให้ตกต่ำก็ โอนอ่อนน้อมไปตาม เพราะเราไม่มีหลักนะ เพื่อจะได้พัฒนาตนให้เป็นพระอริยเจ้าได้ทุกๆคนนะ การปฏิบัติในสมัยพุทธกาล กับในปัจจุบัน ทุกๆวันนี้ก็เป็นอันเดียวกันนะ เพราะว่าทุกคนต้องเริ่มมาจากการทำความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ให้มีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นในใจก่อน แล้วก็ต้องเป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร คำว่าเห็นภัยในวัฏฏะสงสารก็หมายความว่าเห็นโทษในการเกิดแก่เจ็บตาย โทษภัยในวัฏฏะสงสารเมื่อเกิดมาแล้วนะต่อให้เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเทวดา อยู่ในภพภูมิไหนๆก็มีแต่ภัย มีแต่ทุกข์มีแต่โทษด้วยกันทั้งสิ้น อย่างในโลกมนุษย์นะ ภัยในวัฏฏะสงสารของมนุษย์ก็คือพอเกิดมาแล้วก็ต้องแสวงหา ในเรื่องกิน ในเรื่องกาม ในเรื่องเกียรตินะ เรื่องกินต้องแสวงหาอยู่ทุกๆวันนะ ทุกๆวันทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็น พอมี กินอิ่มแล้วพอมีความสุขในการกินแล้วก็ต้องบำเรอตน ด้วยกามคุณนะ รูปก็ต้องเป็นรูปที่ดีเสียงก็ต้องไพเราะ กลิ่นก็ต้องหอมรสก็ต้องอร่อย สัมผัสก็ต้องอ่อนนุ่ม สัมผัสที่สบาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายไขว่คว้าแสวงหากัน แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกียรตินะ ก็คือเรื่องต้องแบกไว้นะ บางคนพอยังไม่มีเกียรตินะ จะทำอะไรก็ทำแบบธรรมดาได้นะ นั่งในที่ธรรมดากินอาหารด้วยภาชนะแบบธรรมดาก็ได้แต่พอมีเกียรติเข้ามามียศเข้ามานะ นั่งธรรมดานั่งพื้นธรรมดาไม่ได้ ต้องนั่งโต๊ะที่หรูหราสวยงาม กินอาหารด้วยภาชนะธรรมดาก็ไม่ได้ ต้องเป็นภาชนะที่เลอค่า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติเนี่ยเป็นโทษเป็นภัยในวัฏสงสาร ของมนุษย์ผู้ที่เกิดมา เมื่อเราปฏิบัติตามทางแห่งพระพุทธเจ้า ตามทางเดินแห่งพระอริยเจ้า ต้องเป็นแบบพระภิกษุนะที่แปลว่าเป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร โดยเฉพาะ เรื่องกินเรื่องกามแล้วก็เรื่องเกียรติมนุษย์ทั้งหลายต่างก็ชิงดีชิงเด่นกัน เพื่อสนองตัณหา ต้องมาแย่งกันนะ แย่งที่กันทำมาหากินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะ เหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสว่านะ ทะเลไม่อิ่มด้วยน้ำไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อนะ คนโลภก็ไม่อิ่มด้วยตัณหา เพราะใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็มไม่ไม่มีการอิ่มไม่มีการจบสิ้น เราเกิดมานะ เราต้องมาปฏิบัติธรรม ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ต้องทำให้มันชัดเจนขึ้น ทำการปฏิบัติให้ชัดเจนขึ้น ทำอานาปานสติ ลมหายใจเข้าออกเราให้ชัดเจนขึ้นนะ ปัญญาถ้ายังไม่เกิดก็ต้องมาเอาสมาธิให้เกิดก่อน ทุกอย่างในชีวิตประจำวันต้องให้เป็นไปกับการปฏิบัติธรรมอย่าได้แยกกันว่าอันนี้เป็นเรื่องทางโลกอันนี้เป็นเรื่องทางธรรม เพราะทั้งเรื่องทางโลกทั้งเรื่องทางธรรม มันต้องไปคู่กัน จึงจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างเป็นผู้ที่หมดห่วงเป็นผู้ที่ปลอดภัย ดังที่ว่าโลกโลกีหลอกให้ทุกทน ชีวิตจึงว่ายวน นรกร้อน โลกุตระนำชนสุขยิ่งจริงเฮย สองโลกไซซ่อนซ้อนแผ่นล่าเดียวกัน หมายความว่าโลกโลกียลมทั้งหลาย มันหลอกให้ เราหลง เมื่อหลงแล้วด้วยอำนาจอวิชชาก็หลงทำผิดบ้างถูกบ้างจึงว่ายวนขึ้นขึ้นลงลง แต่ยังมีสิ่งที่มีความสุขกว่านั้นก็คือโลกุตระ สิ่งที่มันอยู่เหนือโลก แล้วสิ่งที่โลกุตระมันจะทำเกิดให้ได้ก็ทำเกิดขึ้นได้ในโลกนี้แหละ มันต้องมีโลกีแล้วก็โลกุตระคู่กันไป ถ้าหนักไปทางใดทางหนึ่งเช่นหนักไปทางโลกีไม่เอาโลกุตระเลย ก็จะอยู่ในโลกนี้ด้วยความทุกข์ ดังนั้นทั้งสองอย่างต้องคู่กันไปทั้งการปฏิบัติธรรมก็ต้องให้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อย่าได้ท้อใจว่าทำไมการปฏิบัติมันยากลำบากแบบนี้ ถ้าคิดแบบนี้ก็คือคนเห็นแก่ตัว คนมีอัตตาตัวตน เพียงแค่เราไม่ทำตามอารมณ์ตัวเองตามความรู้สึกตัวเองตามใจตัวเองนั่นแหละ สิ่งที่ว่ายากก็เพราะว่าเราเอาแต่อารมณ์ทำตามความรู้สึกตัวเอง ทำตามใจตัวเองชีวิตจึงมีแต่ปัญหา พระนิพพานคือการมาหยุดปัญหาของตัวเอง ทุกคนต้องทำให้ได้ต้องปฏิบัติให้ได้ไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวถ้าท้อแท้ ก็คืออสุรกาย อสุรกายจะกลัวในการทำดีกลัวต่อความหนาวกลัวต่อความร้อน ถ้าหน้าหนาวก็มักจะบ่นมักจะทนไม่ได้ตัวก็จะงอเวลาร้อนก็จะเหมือนกับจะละลายเพราะฉะนั้น ถ้าเราสละความเห็นแก่ตัวไม่มีอัตตาตัวตน คิดแบบ ผู้ที่มีศรัทธามีความตั้งใจตั้งมั่นนะ เราจะได้ ไม่มีอสุรกายในใจนะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นอาการของความเห็นแก่ตัวอวิชชาแล้วก็ความหลง มัวแต่ปรุงแต่งตัวเองมันก็มีแต่ทุกข์นะ ถ้ายิ่งปรุงแต่งมันก็จะเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เราจึงต้องมาพัฒนาให้กายใจ ของเราเนี่ยกายใจมันก็ส่วนหนึ่ง เรื่องหนาวเรื่องร้อนเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเรื่องเวทนาต่างๆมันก็ส่วนหนึ่ง ต้องแยกกันให้ออกกายคือกายเวทนาคือเวทนา ถ้าเอามาปนกันแล้ว ก็มักจะมีข้ออ้างว่าอากาศหนาวเกินไปก็ไม่ทำอากาศร้อนเกินไปก็ไม่ทำ มีสุขเกินไปก็ไม่ทำมีทุกข์เกินไปก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้น ถ้าเราแยกกันได้ กายคือกายใจคือใจเวทนาคือเวทนานะจะได้ปฏิบัติธรรมได้ทุกๆวันนะ ทุกคนต้องมาปฏิบัติเองต้องทำเอง พระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้ที่บอกทาง อัคขาตาโรตถาคตานะ ต่อให้พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นกี่องค์กี่องค์ จะเจอพระพุทธเจ้ากี่องค์กี่พระองค์ก็ตามทีถ้าหากไม่ลงมือทำ มัวแต่อ้อนวอนขอก็จะไม่ถึงไม่สำเร็จนะ แต่ถ้าถึงแม้พระพุทธเจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว พระธรรมของพระองค์ยังอยู่แล้วเราทำจริงปฏิบัติจริงทำเองปฏิบัติเอง ก็ย่อมได้ผลเหมือนกับช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่เช่นเดียวกัน ดังนั้น ทุกคนต้องลงมือทำเอง พระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกผู้สอน ให้เรามีความภูมิใจว่า เราเนี่ยคือผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน ทำไมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านจึงมีความสุขเพราะว่าท่านมีความเสียสละ เราต้องคิดเป็นต้องวางแผนเป็น ปฏิบัติเป็น แบบนี้ ปริญญาทั้งหลายเนี่ย มันจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลยถ้าหากเราไม่นำมาใช้เราไม่นำมาทำ เราต้องพากันมาทำปริญญาของพระพุทธเจ้า ซึ่งปริญญาของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยมีอยู่สามอย่างก็คืออย่างแรก ญาตปริญญาปริญญาคือความรอบรู้ ความรอบรู้หรือความรู้รอบอันเกิดจากการ ปัญญาอย่างรู้อย่างที่สองตีรณะปริญญา ปริญญาอันเกิดจากการพิจารณา แล้วก็อย่างที่สามปหานะปริญญาปริญญาอันเกิดจากการละนะ เมื่อรู้แล้วก็พิจารณาพิจารณาแล้วจึงละ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นปริญญาของพระพุทธเจ้าเป็นปริญญาของผู้ที่ ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เสียสละ ถ้าเราไม่เร่งรีบปฏิบัติเราจะเอาความสุขมาจากไหน สิ่งเหล่านี้แหละคือศีลคือสมาธิคือปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนาวเรื่องร้อน เรื่องความทุกข์ยากเรื่องอารมณ์เวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายกับใจ ที่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาสั่งสอนเรา ในวันนี้เนี่ย ก็ เพื่อให้พวกเราได้อดทนอดทนต่อเวทนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกข์ถ้าเราอดทนได้เราก็จะอยู่กับมันได้ เพราะกายก็คือส่วนหนึ่งใจก็ส่วนหนึ่งเรื่องความหนาวความร้อนก็อีกส่วนหนึ่ง เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมีความทุกข์เป็นเบื้องต้นมีความทุกข์เป็นธรรมดา จุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนาก็คือความดับทุกข์นะซึ่งไม่ใช่ การให้ถึงที่สุดแห่งสุขแต่หมายถึงถึงที่สุดแห่งทุกข์ เมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้วดับทุกข์ได้แล้วความสุขมันก็จะเกิดขึ้นมา เหมือนที่ท่านว่าเนี่ยมีชีวิตมีทุกข์ ทุกชีวิต คอยตามติดเป็นเงาเฝ้าจ้องผลาญ มองไม่รู้ดูไม่เห็นโดนเล่นงาน ทุกวันวาน ทุกเวียนวนจนท้อใจ ให้ ใช้ปัญญามาช่วยดูจึงรู้อรรถ ความข้องขัดบีบเค้นเป็นเงื่อนไข ในความจริงทุกสิ่งนั้นมันเปลี่ยนไป เหตุปัจจัยเป็นอเนก อเนกอนันต์ ให้ ธรรมชาติธรรมดาสภาวะ ทุกข์ต้องรู้เหตุต้องละณตรงนั้นเมื่อรู้ถึงความดับทุกข์พบสุขพัน ให้ตั้งมั่น หมั่นเจริญเดินสายกลาง ชีวิตทุกๆคนเนี่ยมีแต่ความทุกข์ทุกๆชีวิตเลยนะ ความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเกิดขึ้น เหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสนะว่า ต่อให้พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามนะ สังขารทั้งหลาย ความปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงเพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันเป็นทุกข์เพราะอยู่ในสภาพเดิมของตัวเองไม่ได้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างหรือธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้ เราจะบังคับไม่ให้ทุกข์จะบังคับไม่ให้เสียใจ จะบังคับไม่ให้คิดจะบังคับไม่ให้ฟุ้งซ่าน บังคับไม่ได้เลยนะฮะ เมื่อมันความจริงเป็นเช่นนี้เราจึงต้องใช้ปัญญาเพื่อให้เห็นไตรลักษณ์ ปัญญามาจากไหนมาจากการเจริญสติ สติปัฏฐานนี่แหละเป็นเบื้องต้น เป็นเบื้องต้นแห่ง การที่จะรู้แจ้งแห่งการตรัสรู้ ปริศนาธรรมที่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าเวลาประสูติเสด็จพระดำเนินเดินไปได้เจ็ดก้าว การเดินไปได้เจ็ดก้าวของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นธรรมาธิฐาน ถอดความได้ว่าเจ็ดก้าวหมายถึงธรรมะเจ็ดหมวด ที่สามารถนำพา มนุษย์ทุกผู้ทุกคนไปสู่ความดับทุกข์ความหลุดพ้นได้ ธรรมะเจ็ดหมวดนั้นก็คืออย่างแรก เริ่มต้นจากสติปัฏฐานก่อน สติปัฏฐานสี่เนี่ย คือการที่มีจิตตั้งมั่นเอาง่ายๆคือทุกครั้งที่คิดทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูดเนี่ย มีความรู้เนื้อรู้ตัว อันนี้แหละคือสติปัฏฐานมีคือสติปัฏฐาน ก้าวแรกคือสติปัฏฐานก้าวที่สอง อิทธิบาทสี่ มีฉันทะมีความพอใจ ในการทำในการตั้งใจทำในการจดจ่อในการต่อเนื่อง ทำให้จดจ่อต่อเนื่องมีฉันทะมีความพอใจในการทำ แล้วก็มีปัญญาพิจารณา คืออิทธิบาท ก้าวที่สาม สัมมัปปธาน สัมมัปปธานสี่นะ เพียรรักษาคุณความดีที่มันเกิดขึ้น พยายามละ อกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้วพยายามไม่ให้ความชั่วที่มันไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้น พยายามให้คุณงามความดีทั้งหลายเกิดขึ้น แล้วก็พยายามรักษาคุณงามความดีทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นแล้วให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้คือก้าวที่สาม ก้าวที่สี่นะ อินทรีย์ห้านะ อินทรีย์ธรรมะที่เป็นหลักเป็นใหญ่นะ อินทรีย์ห้าก็คือการปรับ ปรับให้มันสมดุลนั่นเองนะศรัทธากับปัญญาต้องเสมอกันนะศรัทธามากเกินไปแต่ขาดปัญญาก็จะเป็นคนโง่ งมงาย เป็นคนเป็นคนที่หลง ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดนะขาดปัญญา บางคนมีปัญญามากแต่ขาดศรัทธาก็จะเชื่อแต่ตัวเอง เอาตัวเองเป็นใหญ่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ดังนั้นศรัทธาปัญญาต้องเสมอกัน สมาธิกับความเพียรต้องเสมอกันหากสมาธิมากเกินไปขาดความเพียร ก็จะเป็นคนง่วงๆซึมๆถ้าหากความเพียรมากเกินไปไม่มีสมาธิก็จะเป็นคนฟุ้งซ่าน ต้องปรับสองอย่างให้เสมอกัน แต่ตัวกลางเนี่ยคือสตินะยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี อันนี้คือก้าวที่สี่คืออินทรีย์ห้า แล้วก้าวที่ห้าก็คือพละ เป็นอันเดียวกัน เมื่อมันเป็นหลักเป็นใหญ่ปรับสมดุลแล้วมันก็จะมีพละกำลัง เหมือนกับเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะเดินไปสู่ มรรคแล้วก็โพธิปักขิยธรรม ให้สำเร็จได้ ทางต่อมาก้าวที่หกก็คือโพชฌงค์เจ็ดนะเริ่มต้นจากสติ สติเป็นตัวนำอีกแล้วนะสติแล้วก็การมีปัญญาพิจารณาในทางธรรม มีความสุขมีความสงบมีความเพียร มีสมาธิมีอุเบกขา เหล่านี้นะเป็นองค์แห่งการตรัสรู้แล้วอันสุดท้ายก็คือองค์มรรคก้าวที่เจ็ดก็คือมรรคแปด เก้าเจ็ดเก้าที่เหมือนกับเป็นธรรมาธิษฐานจากการที่พระพุทธเจ้า เสด็จอุบัติ เกิดขึ้นในโลกครั้งแรกแล้วเสด็จพระดำเนินเดินไปได้เจ็ดเก้าก็คือธรรมะเจ็ดหมวดนี่แหละ ที่จะนำพาทุกผู้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยมก็สามารถเดินตามก้าวนี้ได้ด้วยกันทุกๆคนเนี่ยต้องเริ่มต้นจากสติปัฏฐาน แล้วก็มีอิทธิบาทมีความยินดีมีความพอใจ มีฉันทะมีความตั้งใจในการลงมือทำแล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงองค์มรรค โดยเฉพาะ มีความเห็นถูกต้องมีความเข้าใจถูกต้อง แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะเน้นเสมอๆเลยว่าให้เรา มีความตั้งใจมีเจตนาให้ดี มีฉันทะในการทำ มีความเห็นถูกต้องมีความเข้าใจถูกต้อง ธรรมะของหลวงพ่อใหญ่จะคล้ายๆกันทุกๆวันนะ เราก็ต้องฟังทุกๆวันเหมือนเวลาเรากินข้าวนะข้าวเราก็ต้องกินทุกๆวัน เราก็ยังไม่เบื่อเลยนะเพราะฉะนั้นธรรมะก็อันเดียวกันนะเราต้องฟังแล้วเราก็ต้องนำไปปฏิบัติทุกๆวันเพื่อเป็นการขัดเกลา ขูดเกลา ความไม่ดีทั้งหลาย ความชั่วความสกปรกทั้งหลายให้มันออกจากจิตใจเราไปทีละน้อยทีละน้อยนะ เราไม่ต้องสงสัยว่า วันนี้เราทำแล้ว เราได้อะไร ได้มากได้น้อยแต่ทุกๆครั้งที่เราลงมือตั้งใจทำ อยู่กับลมหายใจเข้าที่สบายลมหายใจออกที่สบาย อยู่กับสติอยู่กับกายอยู่กับใจ อยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับปัจจุบันธรรม อันนี้คือการปฏิบัติธรรม เหมือนกับเราสั่งสมสติสั่งสมปัญญาไปเรื่อยๆ ทำทุกขณะก็ได้ทุกๆขณะนะ แต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันได้แค่ไหน เหมือนเราอยากได้หนังสือสักเล่มหนึ่งนะ หนังสือเล่มหนึ่งที่มี หนึ่งพัน หน้าเนี่ย ต้องเคาะคีย์บอร์ด ต้องเคาะพิมพ์ดีดกี่ครั้งนะ จึงจะได้หนังสือหนึ่งเล่ม สมมุติว่าถ้าหนังสือเล่มนี้เปรียบเหมือนกับญาณปัญญา เปรียบเหมือนกับมรรคผล เราต้องสะสมสติให้มาก สะสมสติไปเรื่อยๆนะ เมื่อมันเต็มที่ เมื่อมันถึงที่ เมื่อมันแก่รอบ เมื่อมันแก่กล้า วิปัสสนาปัญญาทั้งหลายมันก็จะเกิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ โดยที่เราไม่ต้องอยาก โดยที่เราไม่ต้อง สงสัยเลยว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ เมื่อมันถึงที่มันเกิดขึ้นเมื่อนั้นเอง เพราะมันเป็นธรรมดาของ ธรรมชาติของการปฏิบัติธรรมแบบนี้ว่าเมื่อทำถึงจุดนี้ก็ต้องแบบนี้นะ แต่ในขณะทำไปเนี่ยเราต้องไม่โลภ แต่เราต้องมีฉันทะในการทำ ให้พวกเราทั้งหลายมีความสุข อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่สบาย อยู่กับความไม่ประมาท อยู่กับการเจริญสติ อยู่กับใจดีและใจสบาย ขออนุโมทนากับผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน ในท้ายที่สุดนี้ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้อภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านเป็นผู้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน เจริญยั่งยืนนานอยู่ในร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนา เมื่อถึงคราวเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมขอให้เป็นผู้มีปัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรม รู้เห็นธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โดยง่ายจงทุกท่านทุกประการเทอญ